สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนที่ครับผมมื้อนี้พบกับผมบ่าวหนองคาย ชมรมคนหน้าวัดมักม่วนมักแซ่บตามกันเยอะเหมือนกันนะครับผม ก็มื้อนี้เนาะสิมาแนะนำ intro เพลง อ่า พ่อบักเบนซ์นะครับผมพ่อบักเบนซ์ของ อาจารย์สนุกสิงห์มาตรครับผมผลงานเพลงเก่าๆจังหวะโจ๊ะๆมันๆนะครับผมผลงานเพลงอมตะ อาจากต้นคลิปที่ผมเล่นให้เบิ่งไปเบื้องต้นแล้วเนาะ เดี๋ยวผมก็สิมาแนะนำเล่นช้าๆให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับผมก่อน เขายังสิลงรายละเอียดนะครับผม เพลงนี้ก็อยู่ในคีย์ C minor นะครับผม C minor ก็จับ C minor ครับ C minor คอร์ดเอ่อคอร์ดกลางเนาะครับคอร์ดคอร์ดกลางคอร์ดในครับผม ก็เริ่มเลยนะครับผม คนอีหยังมาเป็นตาสั่งเอาให้ประทับใจหลายริมฝีปากบางๆพูดแบบนี้กับกี่คนแล้วนะ ยามเดินลงทางเอวบางบ่เอิ้นคืนใจหนึ่งฟื้นใจกะจดจ่อ ลับลับลอลอพอวุ่นวายสับสนอยากป้าเมียเก่าเอาคนใหม่มายน ก็คิดรู้ตนลูกหนึ่งคนไผเสียว ครับผมก็ประมาณนี้เนาะครับผม ก็เดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันเลยครับผม ก็ อย่างที่บอกไปนะครับอยู่ในฟอร์มของ C C minor ครับผมเริ่มจาก สายสองครับผมสายสองช่องที่แปดเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับผม สายสองช่องที่แปดครับ สายสองช่องที่แปดช่องเก้าช่องสิบช่องสิบเอ็ดเนาะสายสองช่องแปดแล้วก็มาช่องสิบเอ็ดครับผม แบบนี้ครับผม สายสองช่องแปดช่องสิบเอ็ดแล้วก็ลงมาสายหนึ่งช่องที่แปดครับ สายหนึ่งช่องสิบเอ็ดครับผม สายหนึ่งช่องที่สิบ แบบนี้ครับ ครับผม ขึ้นมาสายสองครับ ช่องที่สิบเอ็ด ครับผมแบบนี้เนาะช้าๆอีกรอบนะครับผม ครับ สายสองช่องแปด ช่องที่สิบเอ็ด สายหนึ่งช่องที่แปด ช่องที่สิบเอ็ด ช่องที่สิบ ช่องที่แปด สายสองช่องที่ สิบเอ็ดครับผม แล้วก็ลงมาสายหนึ่งช่องที่แปดครับ ถ้าเล่น ต่อเนื่องจะเป็นแบบนี้ครับ ประมาณแบบนี้นะครับผม ครับผมท่อนต่อไป ท่อนต่อไปจะเป็น เริ่มจากสายสามช่องที่แปดครับ สายสามช่องแปด ช่องสิบ ลงมาสายสองช่องที่แปด สายสองช่องที่ สิบเอ็ด ช่องที่สิบครับ แล้วก็มาที่ช่องที่ แปด แบบนี้ครับ แล้วก็ลงมาที่ช่องที่สิบ ช่องที่สิบสายสองเนาะ ขึ้นมาช่องที่สิบสายสาม แบบนี้ครับ ครับ แบบนี้ครับสายรอบนึงนะครับ ครับ ท่อนต่อไป เริ่มจากสายสี่ช่องสิบครับ ลงมาสาย สามครับ ช่องแปดแล้วก็ช่องสิบ สี่ช่องสิบครับ สี่ช่องสิบ แล้วก็มาสามช่องแปดช่องสิบ ครับ ลงมาสายสองครับ ช่องที่ เก้า ช่องที่แปด แบบนี้ครับ คือเราขึ้นมาสายสามช่องที่สิบ ลงมาสายสองช่องแปด แล้วก็มาจบที่สายสามครับ ช่องที่ แปด แล้วก็ช่องที่สิบครับผม แบบนี้นะครับผม ครับ เนาะสาย สี่ช่องสิบ สายสามช่องแปดช่องสิบ สายสองช่องเก้าช่องแปด สายสามช่อง สิบ สองช่องแปด สามช่อง แปดช่องสิบ ท่อนต่อไปท่อนที่สี่จะเหมือนท่อนแรกนะครับ ครับแบบนี้ครับ ก็จะเหมือนกับท่อนแรกนะครับ ท่อนที่สุดท้ายท่อนที่สี่เนาะครับผม ถ้าเล่นจากเริ่มแรกเนาะเริ่มเริ่มแรก ทั้งหมดอ่าประมาณสี่ท่อนเนาะตั้ง เริ่มแรกจนจบช้าๆอีกรอบนึงนะครับผม คนเอียงมาเป็นตาสั่งเอาให้ประทับใจละริมฝีปากบางบางพูดแบบนี้กันกี่คนแล้วนางอยากเดินลองทางเดียวบางบ่เอิ้นคืนใจหนึ่งฟื้นอีกใจก็จดจ่อลับลับล่อล่อพอวุ่นวายสับสนอย่าปางอย่าเก่าเอาคนใหม่มายน ก็คิดรู้ตอนลูกหนึ่งคนไผเสียว ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับผมสำหรับผู้ที่สนใจเนาะกำลังแบบ ฝึกหัดหรือว่าสนใจเพลงนี้เอาไว้เล่นโจ๊ะๆมันๆนะครับ กับหมู่ พอได้สนุกสนานไหมครับผม กับผู้ที่เล่นเป็นเล่นเก่งแล้วผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับผม ก็ เพื่อเป็นแนวทางอีกแนวทางนึงนะครับผมสำหรับผู้ที่กำลังฝึกนะครับผม แต่คลิปนี้ก็ขอพอไว้ส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ